อันนี้ก็เป็นเครื่อง Lenovo นะครับ ideapad ก็ หน้าจอจะเสียอย่างนี้นะครับ จะทำงานไม่ได้นะครับจะตาลาย ก็เดี๋ยว ลูกค้าก็เอามาให้ทำการเปลี่ยนจอกันนะครับ ค่อนข้างจะ ครับในวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนจอนะครับ Lenovo ideapad S ห้าสี่ศูนย์หนึ่งสี่ API กันนะครับ ซึ่งหน้าจอเป็นเส้นกระตุกกระตุกครับตาลายครับก็หนึ่งครับก็ทำการแกะน็อตใช้เป็นชุดไขควงครับที่มีหลากหลายอย่างนี้นะครับมันก็จะสะดวกเป็นปัจจัยเรานะครับ ครับ จากนั้นก็งัดที่มุมขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ ตัวเลาะ หน้าจอนะครับพลาสติกบางๆแงะขึ้นมาอย่างนั้น เขาจะแนะนำว่าให้ ถอดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เพราะว่า จริงๆถอดขั้วก็ได้แต่ว่า มันจะ ถอดยากหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราดูก่อน นะครับมันจะแน่น ขั้วมัน จะแน่นเบียดกับสายไฟอยู่ก็ เราต้องถอด แบตเตอรี่ออกเลยก็ได้นะครับ เป็นสีแดงครับแบตเตอรี่ก็มีพวกไอ้ผงฝุ่นมัดอะไรพอสมควรกันนะครับตัวนี้ แบตสีดำนะครับ สีตัวเอ๊ะตรงนี้มันล็อกไม่อยู่ ไม่ โอเคเราใส่ไม่ตรงที่ว่าปีกล็อกมันน็อตแบบสีดำนะ ไอ้การถ่ายวิดีโอไปด้วยเนี่ยก็หนึ่งได้แชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็สองเราจะได้บันทึกนะครับเอาไว้ด้วยว่าที่เรามีการถอดมีการแกะเนี่ยมันอยู่ในบ้านนะครับก็แบตเตอรี่อยู่เนี่ยเป็นรุ่นที่บางนะครับบางอย่างเนี่ยมีค่าฝุ่นน็อตเนี่ยต้องไปทำการเป่าสักหน่อยก่อนนะครับ ครับจากนั้นนะครับจุดที่เราจะแกะ นะครับก็จะเป็นเสาอากาศของ Wi-Fi นะครับมีสองเส้น นะครับขวาสีขาวอยู่ขวาดำอยู่ซ้ายเราถ่ายวิดีโอไว้แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวสับสน ทีนี้ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น connector ของจอนะครับก็จะมีตัวดึงขึ้นนะครับเป็นกดขึ้นดึงขึ้นตัวนี้เราต้องปลดสายแพนะครับ สายแพก็ทำการงัดสีขาวขึ้นมานะครับแล้วปลดออกไม่งั้นมันก็จะ ถอดตัว ขั้ว เสาอากาศไม่ได้นะครับ ตัวนี้เราก็จะต้องถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับเพราะว่า มันเป็นเสา Wi-Fi นะครับซึ่งเราจะสลับกันไม่ได้ นะครับ ซึ่งเสาอากาศเขาก็จะไปไว้อยู่บนหลังจอ ก็เป็นการออกแบบที่ดีนะครับก็คือยกเสาอากาศ ไว้ สูงนะครับ แล้วก็ปลด terminal ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โอเคครับจากนั้น เราก็คลายน็อต ก่อนเราจะคลายน็อตนะครับให้เรา ยกขึ้นสักองศาเล็กน้อยนะครับ น็อตน็อตนี่ แต่ไขควงเล็กนี่มันค่อนข้างจะลื่นนะครับ อาจจะต้องใช้ไขควง ก็พอได้อยู่นะครับ น็อตก็ถ่ายวิดีโอไว้ก็ดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆกันลืมนะครับน็อตแบตสีดำนะครับน็อตจอก็จะตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็ก็จะมีการยึด สองจุด โอเคแล้วก็น็อตพยายามหากล่องมาใส่ไว้นะครับ ออกได้ยังอ๋อที่เราต้องยกองศานะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะติดเครื่องเราก็จะติดแต่เหมือนเครื่องจะยังติดอะไรอยู่ออกมาแล้วโอเคนะครับ ก็ได้เครื่องออกมาแล้วครับจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆใช้ผมว่าให้เพื่อนๆพี่ๆหาปิกกีตาร์นะครับ ค่อยๆแซะไปอย่างนี้นะครับ ผมเริ่มจากชิ้นชิ้นใหญ่นี้ก่อนนะครับ จากนั้นผมก็ค่อยๆเลาะให้เพื่อนๆพี่ๆเลาะจากในเข้าไปอย่างนี้นะครับ ค่อยๆจิ้มเข้าไปนะครับ เพราะว่าตัวกรอบเขาจะมีเทปกาวสองหน้าแปะอยู่ แล้วก็จุดที่ต้องระวังที่สุดก็คือจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ครับแล้วก็จุดที่ต้องระวังก็จะเป็นจุดนี้นะครับ ก็จะมีกล้องเว็บแคมอยู่นะครับ เราต้องจิ้มทีละนิดนะครับ ผมก็ค่อยขูดขูดอย่างนี้นะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็เหมือนจอมือถือเลยครับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับค่อยๆดูนี่นะครับ มีเทปกาวติดอยู่โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ต้องมาเอาเทปกาวไล่ตรงนี้นะครับโอเคครับทีนี้ก็ ทีนี้เราก็ต้องเอาจอออก นี่สาย สายจอเขาจะอยู่ ตรงนี้ อ่า นี่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเคยเห็นการเปลี่ยน หน้าจอ iPhone นะครับเนี่ยครับ มันก็จะมี เทปตรงนี้นะครับ อยู่สองข้าง เราจะต้องทำการดึงแล้วก็หมุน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 เทปตัวนี้ออกนะครับ จอเทปกาวเขาจึงจะหลุดนะครับ นี่ครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆทำสองข้างนะครับ นี่ผมก็ทำข้างหนึ่ง ต้องใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบ เพราะถ้ามันขาดแล้วยุ่ง ยุ่งในแง่ที่ว่า จอมันจะติดแน่นแล้วเราทำงานยากขึ้นนะครับ ครับ เมื่อเราดึงกาวออกทั้งสองข้างนะครับ จอเราก็จะสามารถยกขึ้นได้แล้วนะครับ ทีนี้ สายเพก็จะอยู่จุดนี้จุดเดียวนะครับสำหรับจอ ส่วนเว็บแคมก็จะวิ่งอยู่ด้านหลัง ครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการต่อ terminal จอใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวติดเทปกาวสองบางๆไว้ตรงนี้สักนิดก็ครับ ป้องกัน terminal ถอยนะครับ ครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา test จอกันก่อนนะครับ ก็ ต่อสายแล้วก็ขันน็อต ยึดจอไว้นะครับ จอนี่ โดยที่ว่าจอเรายังไม่ แกะเทปกาวก่อนนะครับ ก็เราเพื่อ test ให้จอ โอเคนะครับ ต่อสายเพ เสาอากาศ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราปิด ไว้สักหน่อย อ๋อไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพอมันเข้าล็อกเราจะแกะยาก โอเค เดี๋ยวค่อยๆเปิดขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ที่จอเราก็ใช้เทปกาวกระดาษแปะเอาไว้นะครับ กดเปิดแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ เราก็ทำการทดสอบจอแล้วก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ โดยที่ว่าผมใช้กระดาษกาวล็อกเอาไว้นะครับ อ่า ครับจอก็ไม่กระพริบแล้ว เดี๋ยวก็จะชัตดาวน์ปิดแล้วก็ ทำการติดเทปกาวนะครับ แล้วก็ แกะสายแกะอะไรแล้วก็ติดจอแปะกรอบแปะอะไรนะครับ แล้วก็ประกอบกลับใหม่นะครับ เพราะนี้เราทำการทดสอบจอกันก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ ทำการแกะจอแกะสายแพรจออะไรอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเราจะทำการประกอบกลับเข้าไปนะครับ ครับจากนั้นเราเลาะกาวเก่าออกนะครับ แล้วก็ ใช้เทป สาม เอ็ม ขนาดเล็กอย่างนี้นะครับ แปะกลับเข้าไปใหม่ที่กรอบ ก็ เราก็จะ ปิดกรอบกลับเข้าไปนะครับ ก็ ทำการลอก กาวได้เลยนะครับ แล้วก็ ค่อยๆ กดขอบกลับเข้าไปนะครับ เข้าล็อก นะครับเขาก็จะก๊อกก๊อกก๊อกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไล่จากขอบ ขอบส่วนที่ว่าบางก่อนนะครับ ค่อยๆหมุนมากดส่วนหนา เพราะว่าถ้าเราไล่ส่วนหนาก่อนแล้วเนี่ย ส่วนบางมันก็อาจจะเกิดการพลิ้วได้นะครับ ครับจากนั้นนะครับเราก็จะเอาเครื่อง ประกอบกลับเข้าไปนะครับ ให้เราวางอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ เก็บเก็บสายนะครับ เก็บสายตรงนี้มา แล้วก็ค่อยๆพับเหล็กลงมานะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูสายด้วยนะครับนี่ครับ มันหนีบสายอยู่นะครับ นี่ครับ เมื่อเราพับ ตัวนั้น จอมาก็เช็คสายนะครับ อย่าให้เขาทับสายอยู่ นี่นะครับ งั้นเราก็ขันน็อตจอก่อนเลยนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ หรือว่าเรา ขยับเขยื้อน เราล็อก จอไว้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่สายแพร ต่างๆนะครับ นี่แบตแบตเราถอดอยู่ โอเคเดี๋ยว ใส่สายแพรใส่เสาอากาศกันก่อน เสาอากาศนะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ต้องถ่ายรูปไปด้วย อย่างนี้นะครับ นี้สีดำอยู่ด้านในสีขาวอยู่ด้านนอก ต้องค่อยๆเล็งค่อยๆกดนะครับ เพราะเขา เล็กนิดเดียว แต่ถ้าเราเล็งให้ตรงแล้วกดก็จะ นี่ครับก็จะเข้าล็อกของเขาอย่างนี้ จากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้เทปกาวสองหน้าบางๆ แปะเอาไว้นะครับ เพื่อเวลามันเกิด สั่นสะเทือนอะไรต่างๆในการใช้งานของผู้ใช้นะครับ มันจะได้อย่างนี้นะครับ ไม่ไม่หลุด โอเคครับสายแพรชุดนี้ห้ามลืมนะครับ ก็ค่อยๆหมุน หาจังหวะที่เรา จับถนัดมือนะ ต้องรีบนะ เพราะว่าถ้ามันเสียหายแล้วมัน อาจจะแก้ไขลำบาก นี่นะครับ จากนั้น connector ของจอนะครับ พยายามเล็ง มันก็จะเป็น ล็อก เข้าไปอยู่นะครับ ผมก็จะต้อง นี่นะครับ มันก็จะดังกึบแบบนี้ นี่ก็จะเป็นเทป แต่ของสายจอนี่ค่อนข้างจะแน่นอ่ะทีนี้แบตแบตเตอรี่ นะครับลืมแบตเตอรี่ โอเคนะครับ จากนั้นครับจากนั้นนะครับเราตรวจสอบ terminal ต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ครอบฝากลับไปนะครับ อาจจะขันน็อตสักตัวไม่ไม่ต้องขันก่อนก็ได้นะครับ จะไม่ต้องขันก่อน เดี๋ยวเราก็จะได้ เปิด test เครื่องกันก่อนนะครับ มาแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับ จากนั้นเดี๋ยวสิ่งที่เราต้องทดสอบก็คือพวกสัญญาณ Wi-Fi นะครับ อ่านี่นะครับ ก็ Wi-Fi ก็ปกตินะครับ สี่จี และ ห้าจี เชื่อมต่อ Wi-Fi ทดสอบนะครับ โอเคเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ลองเข้าอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ลองเปิดเสียงเพลงอะไรด้วยก็ได้ test อ่ะลอง test เพลงดู กัน โอเคครับเพื่อนๆพี่ๆครับ จออย่างบางเลยครับ Slim Lenovo IdeaPad นะครับ ก็เทคโนโลยีดีมาก ข้างในก็เป็น เอ็ม ทู เอส เอส ดี นะครับ แบตเตอรี่ก็บางเจี๊ยบครับ